สวัสดีครับผม Bankgarmo เกม caster ผมนะ วันนี้ผมจะมาทำคลิป Unboxing หรือว่า Unpacking การ์ด One Piece Booster ใหม่ OP02 นั่นเองครับผมนะ ผมได้ booster นี้มาก็ต้องขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุน booster นี้มาให้ผมได้ลองแกะกล่องดูครับผมนะ ก็จะไม่โม้หรืออะไรพวกท่านนะผมนะ ผมไม่รู้เลยว่ามันเล่นยังไงหรืออะไร <laughs> ผมก็มีเล่นเกมการ์ดอยู่บ้างนะ แต่ว่าสำหรับเกมการ์ดวันพีนี่ผมยังไม่เคยเล่น รู้มาคร่าวๆว่าจะมีพวกอะไรนะการ์ด leader การ์ดดงการ์ด stage แล้วการ์ดอีเวนต์อะไรประมาณนั้นมั้งผมก็ไม่ค่อยแน่ใจครับผมนะ แต่วันนี้เนื่องจากผมได้อันนี้มาก็เลยว่าจะมา unboxing แล้วก็ unpack กับผมนะ เปิดซอง ในนี้มีทั้งหมด 24 ซอง เราอาจจะไม่ได้ดูกันทั้งหมดนะผมนะอาจจะตัดมาเฉพาะการ์ดที่มันน่าจะสุดยอดมาก ถ้าเกิดใครสนใจก็ตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วผมนะ เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนก็ไปจัดกันได้ ราคาก็กล่องละ 1,890 บาทนะผมนะ ก็หาซื้อได้ตามร้านการ์ด Official ทั่วไปครับผมนะ ใครสนใจอยากจะลองเล่นการ์ดวันพีซหรือว่าอยากจะเปิดรุ่นใหม่นี่คือล่าสุดเลยนะที่เพิ่งออกมาผมนะ ก็ไปจัดกันได้แล้วผมนะ งั้นก็อย่าให้เสียเวลาเรามาลองเปิดดีกว่าว่าผมจะได้อะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าผมได้การ์ด rare เนี่ยเอาไปขายก็น่าจะได้เยอะไงนะ <laughs> ถึงแม้ว่าผมจะไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็ไม่ได้เล่นก็ตามทีแต่อย่างน้อย ผมรู้จักตัวละครวันพีซอยู่ ดังนั้นถ้าเจอตัวโหดๆคิดว่าน่าจะพอรู้ผมดูอยู่วันพีซถึงแม้ว่าจะไม่ดูถึงตอนปัจจุบันก็ตามที แต่ว่าหน้ากล่องนี่ มีหนวดขาวกับอาคาอินุใช่ไหม มันน่าจะช่วงประมาณมารีนฟอร์ด ถ้าเป็นช่วงมารีนฟอร์ดนี่ผมดูอยู่ทำไมกล้องไม่ซูมปะซูมแล้วโอเค เนี่ยผมนะหน้ากล่องมันน่าจะเป็นช่วงมารีนฟอร์ด ก็ไม่แน่ก็อาจจะมีช่วงอื่นด้วย แต่ก็น่าจะเน้นมารีนฟอร์ดมั้ง ผมรู้จักอยู่ โอเค งั้นก็อย่าเสียเวลามาลองเปิดกันเลยผมนะ โอเคแม่ โอเค งั้นเราก็มาเริ่มกันเลยครับผมนะ เราจะมาเริ่มจากการเปิดกล่องก่อนเลย เดี๋ยวต้องแกะเทปกาวก่อน ทำกันสดๆเนี่ยผมนะ let's go baby โอเค เปิดนี้ แล้วไอ้นี่มันอะไร เอ๊ะออกก็แกะนี่ชึบเรียบร้อยผมนะ เปิดออกมา โอ้โห บานเลยผมนะ แต่ก่อนอื่นดูกล่องกันชัดๆนะผมนะ นี่คือกล่องด้านหน้าด้านหลัง ภาษาญี่ปุ่นล้วนๆ อ่านออกบ้างไหม พอได้บางตัว แล้วก็ในนี้ผมนะ อย่างที่บอกไปผมนะ24 ซองมันค่อนข้างจะเยอะ ผมไม่แน่ใจว่าซองหนึ่งมันจะมีกี่ใบ เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูทีละซองกัน โอเค งั้นเดี๋ยวผมเอานี่ออกไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยหยิบมาทีละซอง โอเค งั้นเราก็มาเริ่มกันนะผมนะสำหรับซองแรกบริ้งมาดูว่าดวงผมจะดีไหม let's go เอากรรไกรมา เปิด ชึบ เรียบร้อยต้องระวังว่าตัดโดนการ์ดนี่ฮาแตกเลยเนี่ย โอเค การ์ด rare ได้อยู่ใบสุดท้ายทุกครั้งใช่ไหมโอเคไหนมาดูกันว้าเปิดมาก็อูสวอปครับผมนะ <laughs> เรียกซะโอ้ตัวนี้โอ้ยตั้งแต่ภาคแรกเลยมั้งเนี่ยก็ยังมีอยู่ นี่เป็น stage โอเคเป็นการ์ด stage ที่มารีนฟอร์ดใช่ไหมเนี่ยเอ๊ะหรือที่อื่นไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่อะไรเอ่ยโซโล่อีเวนต์เหรอการ์ดอีเวนต์นะผมนะ let's go โอ้ตัวนี้ทหารเรืออู้การ์ดนี้เนี่ยเป็นการ์ด rare ของอันซองนี้ครับผมนะ คนนี้ใครอ่ะ คาร์ลอตอ๋อแครอท <laughs> โอ้ชื่อตรงตัวเลย สวดยวดคุณเธอนี่โมเอมากครับผมนะเป็นการ์ด character โอเคแล้วก็การ์ดอันนี้อะไรการ์ดดงอ่ะเหมือนต้องใช้การ์ดนี้ในการจ่ายค่าไล่อะไรแบบนี้ถ้าผมจำไม่ผิด นี่คือการ์ด rare ผมนะเราก็จะเก็บ rare ไว้แล้วกันส่วนพวกนี้ก็เอาไปรวมกัน แยกดงไว้ด้วยดีกว่า อันนี้คือ rare นี่คือดงนะ ส่วนนี้เอาแยกออกไป นั่นคือ ซองแรกครับผมนะไม่น่าจะ rare นะสำหรับการ์ดแครอทไม่แน่ใจเหมือนกัน ต่อไปก็มาลองกันต่อ ถ้าเกิดว่าเป็นการ์ด rare ผมว่ามัน น่าจะ เป็นลวดลายที่สวยผิดปกติ มันน่าจะสังเกตได้แบบนั้นนะผมนะโอเคไหม ปึ๊บ โอ้ ออสครับผมนะผมจำได้ออสจูเนียร์ ชึบนี่อะไรอู้อันนี้ตัวกระเทยผมจำชื่อไม่ค่อยได้เหมือนกัน โอ้เนโกมา มูชิ ฮู เมโกอามูชิเหรอ หรือมามูชิมามูชิมากกว่า ตัวจากภาคไหนผมจำไม่ได้เหมือนกัน โอ้อันนี้ผมจำไม่ได้ผมเนี่ยแล้วก็กราฟโอเคฮะกราฟนี่คืออะไรอะ ดาฟัก ปูลูฟี่ครับผมนะ รอบนี้คือแรคือปู่ลูฟี่เฉยๆนะ <laughs> รู้สึกเกลือยังไงชอบกลไหมตอนแรกมันต้องเกลือเป็นเรื่องธรรมชาติโอเค ก็ซองที่3ผมนะ ผมรู้สึกว่าเรายังไม่ได้พวกตัวเอกเลยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> วะ เปิดการ์ดวันพีแต่ยังไม่ออกตัวเอกเลยอุซบได้แต่อุซบจำได้อยู่แค่อุซบนั่นแหละนี่ใครเนี่ย โดกุระหู ไม่รู้ว่าผมนะแต่ก็ว่าแฟนวันพีตัวจริงน่าจะรู้หมดสฟิงค์โอ้น่ารักจริงเลยสเตทโอ้การ์ดสเตทผมนะที่เรือโมบี้ดิก เรือใครนะ นี่กวนอูไปเนี่ยไม่น่าใช่ <laughs> ตกกระจายคราวสวยเหลือเกินโอ้โหมีหลายตัวที่ผมไม่รู้จักเลยเนี่ย ใครโอ้ไอ้นี่มันที่ Impel Down ป่ะ เป็นการ์ด character ผมนะไอ้พวกการ์ดสุดท้ายมักจะเป็นแบบเรืองแสงผมนะค่อนข้างจะสวยใช้เล่น แยกดงเอาไว้ เหมือนดงต้องเล่น สัก10ใบต่อรอบมั้งไม่รู้นะผมจะผิดก็ได้ต้องมีการ์ดดงอยู่ใน deck ด้วยอย่างน้อย10ใบ เพื่อไว้จ่ายเรียกการ์ดอะไรแบบเนี้ย โอเคนี้ซองที่เท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4ซองที่4โอเคปึ๊บ ใครเนี่ยจะ M เพลดาวนี่ก็ M เพลดาวป่ะไม่ใช่ไม่ใช่คนละ arc กัน นี่มันโมเรียโมเรีย โอ้โห ผมแอบเห็นอะไรแวบๆแต่อย่าพึ่งผมว่าต้อง rare แล้วว่ะเฮ้ยอุ้ยผมว่าแม่งโคตร rare แน่เลยการอะไรวะเนี่ยโอ้ ดูฟลอย โอ้คูซันครับผมนะหรือว่า RO คิชินั่นเองครับผมนะหรือ RO คิจิแล้วโอยิกยิกเอ๊ะชื่ออะไรวะ แลดูแลว่ะเฮ้ย หู เป็นฟลอยเลยครับผมนะนี่น่าจะโคตรแลใช่ไหม ชีดผมได้มาแล้วผมนะอู้ คูซันนั่นเองเป็นการ์ด character พลังโจมตีหมื่นนี่น่าจะสูงสุดเท่าที่เคยเปิดมาป่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันตัวนี้ rare แล้วหนึ่งครับผมนะให้ไป search ดูไหมว่าราคาประมาณเท่าไหร่ <laughs> เขาบอกว่านี่คือ SR Secret แล้วผมนะเว็บแรกที่ผมเปิด บอกราคา 3,500 จริงเหรอแม่งตั้งเวอร์เปล่าวะ อ๋อมันมี PA ที่ราคาเป็นหมื่นเฮ้ยผมมันแพงขนาดนี้วะเนี่ย what the fuck โอ้ ทำไมรู้สึกมันแพงอย่างนั้นเลยเหรอ ชีดขายที่ไหนวะเนี่ย <laughs> โอ้ ใช่เหรอ โอ้บอยโอเคครับผมนะกูแยกไว้เลยนะ let's go อ่ะ ตกใจโอเควู้ดวงมาแล้วเว้ยโอเคก็ว่าอยู่ทำไมตอนแรกแม่งเกลือเพื่อมาดวงดีตอนนี้นี่เองครับผมนะโอ้ชีตโอ้ชีตต่อไปก็2ที่5 let's go เฮ้ย ตุจะรวยจากการเปิดการ์ดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่มั้ง โอเค ถ้าใครที่รู้รายละเอียดหรือว่าเล่นการ์ดพวกนี้อยู่ก็มาบอกผมได้นะว่าราคาอะไรมันยังไงหรือวิธีการเล่นก็บอกได้ในกล่องคอมเมนต์นะผมนะ ต่อไปซองที่ห้าอู้คนนี้ทาชิกิครับผมนะสาวที่จิ้นกับโซโลแต่ตอนนี้โซโลแม่งจิ้นหลายคนมากตอนแรกเราจิ้นกับโซโลนึกว่าโซโลจะมาลงเอยกับคนนี้ ตอนนี้นี่หลายคนเหลือเกิน <laughs> โซโลมันเนื้อหอมผมนะเอ้ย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 เมื่อกี้เห็นอะไรอีกแล้ว what the fuck หูยดวงดีเนี่ย Wait what อ่ะอ๋อ ก็แค่อีเวนต์ครับผมนะแต่อีเวนต์มันแลดูปุ้งปิ้งอยู่นะ ทั่วไปมันดูตรงไหนว่าไหน SR ไหนไม่ SR ฟะ อ๋อนี่ R อ๋อไม่นี่ไงมันจะมีบออยู่ ถ้า REC นี่คือโคตร Ultimate Rare ใช่ไหม REC หรือ SEC SEC นี่คือ Ultimate โคตร Rare ถ้าอันนี้เป็น R ธรรมดาก็คือ R ธรรมดา แปะไป ฮูบอย ต่อไปก็ซองที่6ป่ะ3 4 5 6 6แล้ว24ซองโอเคผมว่าผมต้องเร่งหน่อยแล้ว <laughs> ไม่งั้นคลิปนี้จะเป็นชั่วโมง โอ้ คนนี้ ฮินะครับผมนะสาว ค่อนข้างจะโมเอนะแต่บทน้อยไปหน่อย ซองที่7 let's go อย่างไวนี่ไงโซโลได้แล้ว ครั้งแรกบัตรที่ได้การตัวโซโลอู้มิสเตอร์วันชอู้บอยแฮนคอกสวยใช้ได้ โอ้นี่ไงได้ character บรูกุครับผมนะสวดยอด ได้หนึ่งในสมาชิก ซองที่8 let's go อีกแล้วตัวเดียวกันเลยเนี่ยดูจำได้ <laughs> โอเค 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 โอ้โอ้ ไดมอนด์โจสุครับผมเนี่ยซองที่9มั้ง เอ๊ะหรือ10เอ้ยช่างเถอะ <laughs> โอ้โอ้ชีต ได้ใช่ไหม SR อ๋อนี่แค่ SR ผมนะไม่ SEC เหมือนในคูซันนี่ SR อีวานคอป เป็นการ์ด character วุ้งวิง สวยเลยนะทำเล่นไปโอเคเราจะแยกไว้นี่คือ SR โอเคโอเค ต่อไปซองที่10กันแล้วผมนะยังไม่ถึงครึ่งทางเลยเนี่ย <laughs> Speedrun วีบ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 อู้สการนี้สวย โมเอมาก โอ้ได้การ์ดลูฟี่ movie นี่มัน movie ล่าสุดเลยไม่ใช่เหรอนี่ไง มีอุตาด้วยชีดอ๋อพวกนี้เป็นการ์ด movie ใหม่เลยมันอัปเดต ใหม่ล่าสุดเลยเนี่ยซันจีกับไปแล้วเลยปะมิสเตอร์ทรี อีเวนต์หนวดขาวรวมพลังแล้วก็บริฟอู้โคบีไบรอันไม่ใช่คนละคนกัน13ก็โอ้ย what the fuck ทำไมใส่ชุดนามิปะเนี่ย วันด้า what น่าจะคนละวันด้ากับมาเวล <laughs> โอ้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 ย what the นี่ก็ SR คูซานครับผมนะโอ้ ทำไมได้การ์ด rare RO ยิกยิกบ่อยเหลือเกิน ผมชอบด้วยนะตัวละคร RO ยิกยิก ผมชอบเรียกมัน RO ยิกยิก <laughs> หลายคนจะงงพี่มันเรียกงั้นวะ <laughs> ชอบตัวละครนี้มากเลยเพราะว่าเป็นตัวแรกที่ทำให้ผมรู้สึก excite กับ One Piece มันเป็นคนแรกตอนที่มันโผล่มาครั้งแรกอะเป็นอะไรที่สร้างความน่ากลัวให้กลุ่มลูฟี่หมวกฟางมานี่13บาหรือ14ก็จะไม่ได้13แล้วกันนะก็บริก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 อู้ SREUN นะผมเนี่ย14แล้วก็ ชีทาฟันก้ารอนี่เป็นครั้งแรกที่ได้อู้สาวโมเอ <laughs> ทาชิกิอีกใบ อู้คนนี้ใครเนี่ย สวยน่าเป็นตัว movie ไม่เคยเห็นหรือไม่ก็ตัวภาคใหม่ โอ้ซาโมกาผมสังเกตว่าการ์ดแต่ละใบก็มีสีด้วยนะสีแดงดำเขียวอะไรแบบนี้มันน่าจะเป็นธาตุหรือเปล่า อาจจะเล่นได้แค่เป็นสีๆอะไรแบบ อู้โอ้ยอีตัวนี้จังโก้ยังอยู่เหรอ <laughs> ตั้งแต่ตอนแรกๆอู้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 สวยอยู่นะ คนนี้ ซาดี้จังอ่ะ โมเอ ได้ R เยอะมากเลย SR 2 ใบแล้วก็ Ultimate โคตรแรใช่ไหม Ultimate โคตรแร <laughs> ฟอร์ดจำได้เลยอู้จินเบ อู้ใครอ๋อไอ้นี่ตัวทรยศหนวดขาวป่ะ อู้สวยนะการ์ดว้อมาโก้ครับผมนะมาโก้ ไอ้หนูฟีนิก เดี๋ยวไอ้หนูไม่ได้อายุอานามเยอะแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะผมขอเช็คก่อนว่ามันเหลือกี่ซองจะได้พอบอกได้ว่ามันเท่าไหร่โอ้มันก็เหลือเยอะอยู่นะ เย็บ1 2 3 4 5 6 7โอเค7ซองสุดท้าย โจอู้ ตัวอะไร <laughs> ยิบยิบอู้อู้อู้อะไรวะโอ้มีหอกนี่เป็นครั้งแรกครับผมนะอู้ป้าใหญ่ใจดีใจดีหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจแต่ก็อู้ SR มาเจลันป่ะ มาเซมันชื่อมาเจเลนไหม คนไทยเรียก แต่นี่เขียนว่า มาเซลัน เอ๊ะมันคนเรียกคนละอย่างกันเนี่ย <laughs> โอเค แล้วก็นับถอยหลังอันนี้ก็6ซองสุดท้ายการ์ดดงเริ่มเยอะปูหนวดขาวกอดไอคนเมื่อกี้ครับผมเนี่ย โอเคโอเคโอเคอู้เซตโต้ เองก็มาเขาด้วยเนี่ยนี่เป็นยังเป็นคงเป็น movie ที่ผมชอบที่สุดในบรรดาทุกวันพีซ movie นะ ทั้งเนื้อเรื่องทั้งอะไรแล้วก็จะว่าไปนี่ก็มาจาก movie เดียวกันนี่หว่าชุดนี้เลยปะอ้าวไม่มันอยู่ในภาคธรรมดาด้วยแต่ว่าคุซันก็โผล่ โอ้บากี้ผมนะตัวได้มิสเตอร์ทรีมาแล้วบากี้ก็ต่อเลยใช่ไหม <laughs> มิสเตอร์ทรี แต่พวกตัวโหดๆนี่อาคายนุลูฟี่หรือหนวดขาวยังไม่ได้เลย แบบ rare มีฮอกอะไรก็ว่าไป มีฮอกแบบ rare นี่น่าจะโคตรโกงใช่ไหมเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้ยส่วนใหญ่ได้หมดแล้วทั้งนั้นเลยโอ้นามีหมูวี baby จะได้คนใน กลุ่มโจรสลัดลูฟี่ ครบทุกคนแล้วมั้งที่เป็นภาค movie 1 2 3 4โอเค4ซองสุดท้ายนั่นก็คือเราไป20ซองและนี่ก็คือ21 21 22 23 24ถูกแล้ว นี่ซองที่21แล้วผมนะเราเดินทางมาถึงตอนนี้แล้ว โอเคตัวนี้เพื่อนคูซานอูโซฟ movie ไม่ได้เป็นการ์ด R ด้วยเป็นแค่การ์ดธรรมดาธรรมดา <laughs> คนอื่นเขาเป็นการ์ด R กันอู้นี่อะไรอู้ อีเวนต์มังกรนะผมนะนี่เป็นช่วงวาโตป่ะซึ่งผมยังดูไม่ถึง <laughs> ถามว่าผมดูถึงไหนผมดูถึงเกาะเงือกเอง <laughs> อ่ะ22แล้วครับผมนะโอ้โห let's go baby บึ๊บ ซ้ำทั้งนั้นเลย กวนอูนี่ได้ไปที่3ที่4แล้วมั้งเนี่ย <laughs> จำหน้าได้จำชื่อไม่ได้โมลีโออู้การ์ดอีเวนต์มารีนฟอร์ดนะผมนะคลื่นยักษ์ซัดใส่ น่าจะตายกันทั้งอู่ไม่ใช่อ้าว อ้อไม่ถูกแล้ว23ครับผมนะ แล้วมันก็มีซองพิเศษด้วยนะซองพิเศษที่ไม่เกี่ยวกับซองพวกนี้เดี๋ยวจะเปิดนั้นด้วยเลยบรึบ โอเค ตัวนี้ได้เยอะมากเลยเนี่ย เริ่มคุ้นหน้าคุ้นตา อู้โอ้ มัด มักกะโรนีไม่ใช่ <laughs> มัดอุกกาบาตโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว อู้การ์ดดงเลแลปกติดงมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมแต่รอบนี้เป็นดงแชงคูด ข้ามาเพื่อหยุดสงคราม <laughs> อ่านออกแล้วพี่ไม่ดูจำฉากได้ <laughs> ก็อยู่ในนี้ไปด้วยเลยก็แล้วกันการ์ดดงพิเศษใช่ไหมแต่มันก็เหมือนดงธรรมดารู้สึกมันแค่มีลายภาพขึ้นมาเฉยชอบนะที่แม้แต่การ์ดดงก็มีลูกเล่นอะไรแบบนี้ด้วย โอเคเรามาถึงซองสุดท้ายกันแล้วผมนะมาดูผมจะได้แลอีกไหมโหแต่ว่าพูดตามตรงนะ ผมว่าคุ้มว่ะ <laughs> ผมว่าแค่คุซันใบเดียวก็คุ้มแล้วมั้งเนี่ย เท่าที่ดูราคา 3,000 กว่านะไม่รู้ว่าผมดูผิดหรือเปล่า แค่นี้ก็คุ้มซื้อได้อีก2กล่อง <laughs> โอเค อันสุดท้ายผมนะโอ้คาโคไดนี่ครั้งแรกเลยเนี่ยโอป้า มากิโนะ ชูดโอ้ ยามาโต การ์ดสาว waifu ผมไม่ได้ดูวาโนะผมรู้จักยามาโตเพราะว่า โดคุณเธอเยอะมากวัด โอเคนั่นคือทั้งหมดของการเปิด booster ผมนะสังเกตว่าซองผมหมดแล้วมันจะเหลือซองสีขาว ซึ่งอันนี้ไม่รู้คืออะไรมาลองเปิดกัน booster ธรรมดาหมดไปแล้วแหละแต่ว่ามันจะมีซองพิเศษถ้าเกิดว่าซื้อแบบกล่องครับผมนะทุกคนก็จะได้กันน่าจะเป็นการ์ดพิเศษ ที่แต่ละกล่องจะมีแค่ใบเดียวให้บริงอู การ์ด character ตัวนี้ครับผมนะ ดงกิโฮเต้เอาโห ดงกิโฮเต้นี่มันร้าน <laughs> ขายของสะดวกซื้อไม่ใช่เหรอ โลชินันเตะ ดองกิโฮเต้ โอเค <laughs> การ์ดระดับอะไรเอ่ยระดับC ธรรมดา ก็เดี๋ยวมันก็แวบๆอยู่นะใส่นี้ก็ได้ โอเคผมนะคือทั้งหมดของการเปิดซองการ์ดวันพีชนะผมนะเราเปิดจนครบจนได้ก็อีกครั้งต้องขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งมาให้ผมได้ลองเปิดนะผมนะแล้วก็โอ้โห การ์ดนี้แม่งสุดติ่งกระดิ่งแมว ultimate โคตร rare คุซันนะผมนะ ไม่รู้ว่ามันจริงเหมือนที่เว็บบอกไหมนะเดี๋ยวผมต้องไปเช็คอีกทีแต่ว่า <laughs> โอเคครับผมนะใครสนใจอยากได้กล่องนี้ก็อย่างที่บอกไปครับผมนะจัดจำหน่ายแล้วตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายนนะผมนะราคาก็ 1,890 บาทต่อกล่องกล่องหนึ่งมี 24 ซองแล้วก็จะมีการ์ดพิเศษแถมให้อะไรแบบนี้ครับผมนะก็ไปจัดหากันได้ใครสนใจจะลองเล่น ซื้อมาเปิดแล้วก็ลองเล่นดูได้ไปดูกดดูอะไรได้ในเว็บผมนะไม่มีเว็บบอกเลยนะเว็บ ไปดูวิธีเล่นกันได้โอเคก็ไปหาซื้อกันได้ตามร้านขายการ์ด Official ทั่วไปครับผมนะโอเคแต่สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับผมนะ ขอบคุณที่ตามชมใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจผมสนับสนุนให้ผมนะถ้าเกิดใครอยากดูผมทำอะไรแบบนี้ยังกดไลค์กันเยอะผมในผมเอาอะไรมาเปิดหรืออะไรก็บอกได้คราวนี้ก็ไปก่อน Goodbye มั่ว Good night.